เนี่ยแหละ ผมว่ามันใช่เลย พอเปลี่ยนตัว pad ที่เป็นผ้าดีนิมเนี่ย ย่าน low จะแบบมีความกระชับมากขึ้นอีก เบสจะเป็นเม็ดๆมากขึ้น วันนี้ Sennheiser ปล่อยหูฟัง Open Back ตัวใหม่ เป็นตัวท็อปฝั่ง Pro Audio HD สี่เก้าศูนย์ Pro Sennheiser HD สี่เก้าศูนย์ Pro ตัวนี้ออกแบบมาเพื่องาน Producing Mixing และก็ Mastering รวมถึงตัวดีไซน์เราจะเห็นว่ามันดูมีความมินิมอลมาก แต่ยังแฝงไปด้วยรายละเอียดการดีไซน์ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานประเภทนี้โดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่เขาออกแบบมาเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง HD สี่เก้าศูนย์ Pro ตัวนี้ครับ Driver ในดีไซน์ด้วยแม่เหล็ก Neodymium และก็ยังมีตัวกระบอกลำโพงด้านในที่ช่วยขับเสียงย่าน low ให้ออกมาเป็นธรรมชาติมากขึ้น รวมไปถึงตัว ear cup ของเขาก็ดีไซน์มาเพื่อลดการสะท้อนภายใน ให้เสียงที่ออกมานั้นมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น รวมไปถึงลดความผิดเพี้ยนของเสียงด้วย และเท่านั้นยังไม่พอครับ เขายังมีดีไซน์ตัวฟองน้ำด้วยตัว ear pad ตัวนี้เขาให้มาถึง สอง แบบด้วยกัน ซึ่ง character ของเสียงทั้งสองแบบนั้นไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าตัว producing pad และเขามีอีกชุดหนึ่งให้ครับ อีกชุดหนึ่งที่มีให้มานั้นจะเป็นผ้าดีนิมครับ อันนี้เขาจะเรียกว่า mixing pad ทั้ง สองชุดนี้เนี่ยให้ย่านเสียง low ที่ไม่เหมือนกัน ตัว mixing pad เนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับ มันจะให้เสียงตั้งแต่ย่าน หนึ่ง เค เนี่ยมีความ linear กันมากขึ้น ส่วนตัว producing pad ตัวที่ใส่มากับเครื่องอยู่แล้วครับ ตัวนี้จะมีย่าน low ที่มากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์เวลาเราบางทีทำงาน produce เราต้องฟังหูฟังนานๆเนี่ย มันจะลดอาการล้าของหูเราได้ วิธีการเปลี่ยนแผ่นนี้ก็ไม่ยากครับ เราแค่มือจับล็อกด้านในไว้ดึง มันจะมีตัวเกลียวล็อกหนีบสองด้านนี้อยู่ครับ เราสามารถเปลี่ยนเข้าไปได้เลย และนอกจากนี้ครับ ตัว ear pad เนี่ยมันสามารถซักได้ด้วยนะ ผมว่ามันเป็นการดีไซน์ที่เจ๋งมากเลย เพราะว่าอันเนี้ยมันจะอยู่กับเราไปอีกนาน การที่มันซักได้เนี่ยก็สามารถทำให้มันสะอาดมากขึ้น เราใช้งานบางทีเราเหงื่อเยอะหรืออะไรเงี้ยเนาะ ไอตัวเนี้ยมันก็จะแบบสะสม มันซักได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากครับ การปรับระดับของเจ้า headband ตัวเนี้ยครับ ก็มี mark จุดมาให้ และที่สำคัญ feel ในการเลื่อนเนี่ย ผมว่าล็อกมันให้สัมผัสที่ดีมากนะ บางทีเราจะเจอแบบหูฟังที่ไม่ค่อยดีอ่ะ เวลาเราปรับไอเนี้ยมันจะล็อกไม่อยู่ แต่เนี่ยเรียกว่าการปรับระดับเนี่ยดีมากให้ feel ในการเลื่อนเนี่ยดีมาก รวมไปถึงมันยังมีตำแหน่ง mark ด้วยนะ มันมี mark ให้เราด้วย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถปรับให้สองข้างเนี่ยความยาวมันเท่ากันได้ ตัว หูฟังตัวนี้ครับ มันจะมี mark ด้วยว่าอันนี้คือข้างซ้ายเป็นจุดสามจุดเนี่ยครับ mark ว่าข้างซ้าย ซึ่งบางทีบางทีเราหยิบหูฟังเราก็แบบไม่ได้ดูหรอกไอ้ข้างไหนมัน แอล อาร์ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม บางทีเราก็สลับข้างหูฟังเสียบสายเนี่ย การที่มันมี mark อย่างนี้มันก็เหมือนสะดวกนะ รวมไปถึงคนที่มีปัญหาทางด้านสายตา ก็เรียกว่าทำให้เขาสามารถใช้งานด้วยเพียงแค่การสัมผัส การสวมใส่ตัวนี้ครับจะมี headband ที่เป็น stainless steel ซึ่งออกแบบมาให้มีแรงหนีบพอดี ซึ่งเดี๋ยวผมลองดูเลยแล้วกันนะ เรียกว่า มันไม่หนีบเจ็บเลย และที่สำคัญคือมันน้ำหนักเบามาก เพียงแค่ สองร้อยหกสิบ กรัมเท่านั้นเอง ผมน่าจะไม่เคยใช้หูฟังน้ำหนักเบาขนาดนี้มาก่อนเลย เรียกว่ามันเบามาก มันเนี่ยใส่เวลานานๆเนี่ยได้สบายมากๆ รวมไปถึงไอ้ตัวแพดด้านบนเนี่ยครับที่ให้มา มันก็สัมผัสกับตัวศีรษะเราพอดีเลย อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ทาง Sennheiser เขาแจ้งมาว่าตัวหูฟังตัวเนี้ยครับ บล็อกเขาดีไซน์มาสำหรับคนที่ใส่แว่นด้วยนะ ใครที่ใส่แว่นเนี่ยก็สามารถใส่ไปแล้วแว่นไม่หนีบหัว หนีบหูได้เลย เรียกว่าถ้าใครต้องใส่หูฟังระยะเวลานานๆเนี่ยเรียกว่าสบายมากกับเจ้า Sennheiser HD สี่เก้าศูนย์ Pro ตัวนี้ครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าก็เป็นสิ่งที่สำคัญของดีไซน์หูฟังนะ ก็คือ มันสามารถเบ้ออกได้ เวลาบางทีเราพักการฟังนะ ผมยกตัวอย่าง ถ้ามันแบบมันไม่สามารถพับลงได้เนี่ยมันก็ติดคอนะ อันนี้มันพับลงได้ ผมว่ามันก็สะดวกในการใช้งานมากๆ ผมว่า Sennheiser ทำการบ้านสำหรับตัว HD สี่เก้าศูนย์ Pro ตัวนี้ครับ มาดีมากๆนะ โดยเฉพาะเขาเหมือนเขาเน้นย้ำคอนเซปต์ในการใช้งานระยะยาว ใช้งานนานต่อเนื่อง เรียกว่าโฟกัสมากเลยกับงาน Producing Mixing Mastering อันนี้ตอบโจทย์มากๆครับ อีกเรื่องนึงที่น่าจะแตกต่างจากหูฟังอื่นๆหลายๆค่ายเลยก็คือ รูเสียบครับ ตัวนี้เนี่ยมีรูเสียบถึงสองฝั่ง อันนี้ผมแกะให้ดู บางทีการใช้งานของเรามันอาจจะต้องเสียบฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา เรียกว่าตัวนี้เสียบฝั่งไหนก็ได้ตามที่คุณอยากจะใช้งานเลย สายที่ให้มาครับ ตัวดีไซน์ผมว่าเขาได้คิดมาแล้วเช่นกัน ก็คือว่ามันจะมีตัวเหมือนเป็น coil loop ตรงนี้ ดีไซน์เนี้ยมีประโยชน์มากๆเลย บางทีเวลาเราใช้งานในสตูดิโอเราขยับไปขยับซ้ายขยับขวาเนี่ย มันจะลดแรงกระชากของสาย รวมไปถึงบางทีมันมี noise ของโครงสร้างหูฟังกับสายเนี่ย เวลามันเราดึงขยับซ้ายขวาเนี่ย ตัวที่เป็นคอยตัวเนี้ยมันช่วยลด noise ตัวนี้ได้ เรียกว่าการดีไซน์ด้านอะคูสติกก็คิดมาอย่างดีเยี่ยมเช่นกัน Spec Frequency Response ของ Sennheiser HD สี่เก้าศูนย์ Pro ตัวนี้ครับ ก็ทำได้ตั้งแต่ ห้า เฮิร์ตซ์ไปจนถึง สามหมื่นหกพัน เฮิร์ตซ์เลย Max เอส พี แอล เนี่ยก็สามารถทำได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดี บี เลยนะ แล้วก็หูฟังนี้มีความต้านทาน หนึ่งร้อยสามสิบ โอห์มครับ และที่สำคัญครับ สิ่งที่แตกต่างจากค่ายอื่นๆเลยก็คือตัวนี้แถมปลั๊กอินด้วย ปลั๊กอินชื่อว่า dearVR MIX-SE ครับ ซึ่งทำหน้าที่จำลอง environment เหมือนเราไปนั่งอยู่ในสตูดิโอที่ mixing จริงๆ ให้ image ที่เปลี่ยนไป เหมือนเราไปอยู่ใน สตูดิโอนั้นๆ และที่สำคัญมันยังมีฟังก์ชันอื่นอย่างเช่นการ match หูฟัง ตัวนี้ก็ใช้งานได้กับตัว สี่เก้าศูนย์ Pro นี้สบายๆ แล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมันจำลองนอกจากห้องในสตูดิโอแล้วใช่ไหม ยังสามารถจำลองการฟังในรถ ฟังในห้องอาหาร ฟังในคลับ ฟังใน stadium เรียกว่าเราไม่ต้องเอาเพลงไปเช็คในรถและเช็คมันด้วยแอปเนี่ยแหละครับก็เรียกว่าเป็น plugin เสริมที่ให้มามีประโยชน์มากๆ ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นตัว trial นะ สามารถใช้งานได้เลย HD สี่เก้าศูนย์ Pro รุ่นนี้ครับ แบ่งออกมาด้วย สอง ตัวเลือกด้วยกันก็คือตัวธรรมดาและตัว Plus ซึ่งตัว Plus เนี่ยจะแตกต่างจากตัวธรรมดาก็คือเขาจะให้สายความยาว สาม เมตรเพิ่มมาอีกชุดหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างก็คือตัว headband ที่แปะด้านบนเนี่ยจะเป็นตัว match กับตัว mixing pad ก็คือเป็นวัสดุดีนิมเหมือนกัน ก็เรียกว่าจะ match กัน และอีกอย่างหนึงที่แตกต่างก็คือตัวเคส ตัว Plus เนี่ยก็จะให้เคสมาด้วย หลังจากเราดูดีไซน์วัสดุอะไรต่างๆ มามากมายแล้ว ผมว่าเราไปลองฟังเสียงเลยดีกว่าว่าเสียงที่มันให้มานั้นจะเป็นยังไงครับ อันนี้ผมลองฟังจากเพลง Getaway ของ Prep นะครับ ซึ่งเป็นเพลงใหม่ที่ featuring กับภูมิภูริศนะ เพลงนี้ก็จะมีลาย synth เบสที่แบบดูดุบดูดุบดูดุบเนี่ยตลอดทั้งเพลง ซึ่งย่านเบสที่ให้มาก็มีความกระชับ มีมวลที่ผมว่าดีเลย มันให้ย่าน low ที่นุ่มนวล แล้วก็ถ้าเราเทียบกับหูฟังมอนิเตอร์ที่ค่อนข้างจะแฟลตเนี่ย อันนี้ก็จะรู้สึกว่ามี low มากกว่าอีกนิดหน่อย และย่านเสียง high ผมว่าให้ detail เสียงดีมากนะ รวมไปถึงตัว Sound Stage Image เนี่ยให้ตำแหน่งระบุตำแหน่งได้ดีมากๆ แล้วก็ยังคง character เสียงของ Sennheiser นะ ใครที่ใช้แบรนด์นี้ก็จะรู้ว่าเหมือนเขามี character ของหูฟังเขาชัดเจน แต่นี้เป็นแบบ producing pad นะ จริงๆ อยากจะลองกับตัวนี้ด้วยครับ ตัว mixing pad พูดถึงแล้วลองเลยดีกว่า เนี่ยแหละผมว่ามันใช่เลย พอเปลี่ยนตัว pad ที่เป็นผ้าดีนิมเนี่ย ย่าน low จะแบบมีความกระชับมากขึ้นอีก เบสจะเป็นเม็ดๆมากขึ้น ฟังเพลงนี้ผมแบบถูกใจนะ ถูกใจมากละถูกใจ ลองไปฟังเพลงแนวอื่นบ้างครับ ผมอาจจะลองเป็นฟังพวกเพลงแนว Standard Jazz เอ่ออันนี้เป็นเพลง Taking a Chance on Love นะครับ ของอ่า Becky Adia ไม่แน่ใจผมออกเสียงชื่อเขาถูกนะ แต่ประมาณนี้แหละ ซึ่ง เราจะได้ยิน Image ของเปียโนเนี่ย ที่บรรเลงซ้ายขวาว่าชัดเจนมากกันนะ รวมไปถึงลายเบสที่เดิน จะออกอยู่ทางขวานิดๆ ซึ่งก็ให้ detail ที่ชัดเจนเหมือนกัน โทนเสียงผมว่าโทนเสียง balance ดีมาก ซึ่งจริงๆเนี่ยผมว่าที่เขาดีไซน์เปลี่ยน pad มาแล้วโทนเสียงเปลี่ยนเนี่ยผมว่าเขาคิดมาละเอียดมากนะ ซึ่งแบบถ้าใครชอบ ย่าน low ที่แบบ มากขึ้น ก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ได้ ซึ่งที่เขาบอกว่าฟังนานแล้วมันจะหูล้าน้อยลงเนี่ย ผมว่าก็มีประโยชน์นะ เพราะว่าย่าน low เนี่ยมันเหมือนมัน เขาเรียกว่าไงมันแมส ย่านแหลมได้ มันทำให้เราฟังแล้วแบบล้าช้าลงอะครับ อ่ะ อีก track หนึ่งขอเป็นแบบเพลงร็อกหน่อยแล้วกันครับ เป็นโตโต้แล้วกันครับ โรซาน่า Image สิ่งที่อยู่ตรงกลางผมว่ามันให้ความชัดเจนมากนะ พวกกระเดื่องอะไรเงี้ยรู้สึกเลยว่ากลาง เบสเนี้ยรู้สึกเลยว่ากลางมาก ตำแหน่งชัดเจนมาก เสียงเปียโนหลังๆที่แบบ pan ซ้ายขวานิดหน่อยเนี่ยแล้วก็ได้ยิน detail นะ ลายคอรัสที่ประสานก็ให้ detail ที่ดีมาก ต้องบอกว่ารุ่นนี้ทำ เสียงออกมา Imaging ดีมาก ให้ detail ที่ดีมากๆครับ ตัว HD สี่เก้าศูนย์ Pro ตัวนี้ครับ เรียกว่าดีไซน์มาเพื่องาน Producing Mixing Mastering โดยเฉพาะจริงๆ ใครที่ทำงานอย่างที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เรียกว่าหูฟังตัวนี้ครับ ต้องห้ามพลาดเลย เจ้าราคาของหูฟัง HD สี่เก้าศูนย์ Pro ครับ ก็จะมาใน สอง รุ่นด้วยกันครับ คือรุ่นธรรมดาเนี่ยที่เป็นรุ่น Pro เฉยๆก็ราคา สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนราคาตัวรุ่น Pro Plus ก็จะเป็น สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งราคาเรียกว่าไม่เลวทีเดียวครับ ใครที่ยังเลงอยู่นะครับ ก็สามารถติดตามรายละเอียดอย่างเป็นทางการกับทาง Sennheiser ได้เลยครับ